สวัสดีครับผม
สวัสดีครับโหพี่โต้งสวัสดีครับนี่
สวัสดีครับคุณไบร์ทสวัสดีครับ GWM
ครับ
Tank สามร้อย
อ่าแทงสามร้อยทรงเนี่ยเท่บึกบึนมากเลย
ครับผม ใช่เป็นรถออฟโรด
ครับ
ที่แข็งแกร่งคันหนึ่ง
อ่าทันสมัยมากคันนี้แต่ว่าที่ยังไม่ตอบโจทย์คุณลูกค้านั่นก็คือเครื่องเสียงนั่นเองนะครับ
ครับผม ใช่ครับ
นี่ป้ายแดงก็เอาเข้ามาร้านเครื่องเสียงก่อนเลย
ใช่ถูกต้อง
อ่ะ คันนี้มาเริ่มกันเลยพี่โต้งลูกค้าอัปเกรดอะไรไปบ้างนี่
คือคันนี้ลูกค้าจะอัปเกรดแบบเป็น front stage โดยที่ไม่ได้โฟกัสเป็นลำโพงมากขนาดแบบหน้าห่ลังอะไรเงี้ยอัปเกรดแค่ลำโพงหน้า
ครับ อา อืม ครับ
แล้วก็ bass box ดี เอสพี
อ่าอาจจะไม่ได้มีผู้นั่งโดยสารด้านหลังบ่อยนัก
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ส่วนใหญ่ลูกค้าจะขับรถเองอ่าก็คือคุณลูกค้าได้อัปเกรดเป็นลำโพงอะไรครับพี่โต้ง
ครับผม รุ่นนี้เนี่ยลำโพงเราจะใช้เป็นแยกชิ้นของ Focal รุ่น พี เอส หนึ่งหกห้า
อ่า
เอฟ เอ็กซ์ อี นะครับแล้วก็ตัว
ครับผม
Sub Box ดี เอส พี เนี่ยเราจะใช้ของ Prism รุ่น เอส คิว หนึ่งศูนย์เก้านะครับ
อ่าเรามาเจาะกันที่ลำโพงก่อนเลยครับพี่โต้งคันนี้ผมได้ดูการเปรียบเทียบลำโพงเดิมและลำโพงใหม่แล้วเนี่ยโหลำโพงใหม่เนี่ยใช่
ครับผม ต่างกันเยอะมาก ครับ
ต่างเยอะมากลำโพงใหม่เนี่ยดูดีกว่าเยอะเลยทั้งกลวยฐาน
<laughs> ครับ ถูกต้องครับ
ทั้งตัวตัวลำโพงเองเนี่ย
รวมไปถึง tweeter
อืม
วงจร Passive Crossover ต่างๆเนี่ย
ครับผม
ดีกว่า
ลำโพงตัวนี้ Focal เนี่ยเป็นแยกชิ้น
เป็นแยกชิ้น
อ่าแล้วก็
ครับผมก็เป็นรุ่นยอดนิยมรุ่นหนึ่งของแบรนด์นี้ครับ
ครับ วูฟเฟอร์หรือเสียงกลางเนี่ยก็คืออยู่ตรงแผงประตูเดิมเลย
ที่เดิมหมดไม่ว่าจะเป็นเสียงกลางวูฟเฟอร์หกนิ้วหรือว่า
อ่ะ
tweeter จะอยู่ในตำแหน่งเดิมหมด
tweeter โอเคครับผมแล้วก็ผมได้ลองฟังแล้วตอนพี่โต้งจูนเนี่ยพี่โต้งจูนเองกับมือนะครับผมเสียงดีแล้วก็แน่นมากเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดู
นะครับ ครับผม ครับผม ครับผมครับ
sub box กันเบส
ยินดีครับ เชิญครับ
เสียงเบสขาดไม่ได้เลยพี่โต้งคันนี้
ซับวูฟเฟอร์ที่เป็น
ครับ
sub box ดี เอส พีของ
อ่า
Prism รุ่น เอส คิว หนึ่งศูนย์เก้า
ครับ
ตัวนี้เนี่ยก็จะทำหน้าที่เป็น sub
ครับ
และยังมี power amp อีก สี่ Channel ไปควบคุมลำโพงหน้าหลังได้เลย
อ่าเออแล้วการติดตั้งเนี่ยเขาติดไว้ตรงไหนครับพี่โต้งในคันนี้
นะครับผม ในคันนี้เนี่ยเราจะติดแบบให้ดูกลมกลืนกับภายในของคอนโซลห้องโดยสาร
อ่า
ก็คือจะติดใต้ที่เก็บสัมภาระด้านซ้าย
อ๋อเห็นแล้วครับอ่าทำไมสังเกตนี่มองไม่เห็นเลย
นะครับ ใช่ครับเราก็จะเก็บงานให้เนียนๆเลยครับผม
เหมือนรถเดิมๆ แล้วก็ที่ลูกค้าค่อนข้างกังวลก็คือเราจะนั่งได้เหมือนเดิมไหมวางขาได้ไหมอ่า
ใช่ใช่ก็เลยใช้วิธีการติดตั้งแบบนี้
อ่า
ซึ่งติดใต้คอนโซล
อ่า
ก็จะทำให้การยืดเท้าก็ยังสมบูรณ์แบบ แล้วก็การเลื่อนเบาะอะไรต่างๆ ก็ยังใช้งานได้ครบถ้วนครับผม
ครับ ซึ่งการติดตั้ง bass box เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีใต้เบาะผู้นั่งบ้าง
ใต้เบาะตรงที่วางเท้าด้านหน้า
อืม
หรือว่าโซนด้านหลังของรถนะครับ
ลูกค้าเลือกได้เลย
เลือกได้เลย
แถมเราปิดจบการติดตั้งให้ดูเรียบเนียนมากที่สุดด้วยนี่เลยครับจะมีแผงไม้อยู่ตรงนี้
ใช่ครับ เราจะทำไม้ครอบคลุมงานไม่ว่าจะเป็นบังสายที่เราติดตั้งระบบ
อ่า อืม
หรือว่า
อ่า
บังซ่อนตัว
อ่า
ลำโพงเองนะครับ
อ่าเขาเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าก็ต้องมีสายไฟมีอะไรบ้าง
เราจะทำเสริมขึ้นมาหมด ใช่ครับ
โอเคแล้วก็การเลือกสีพรมต่างๆเนี่ยพี่โต้งก็เลือกสรรให้เหมาะกลืนไปกับรถเดิม
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ ในตัว bass box จะมีทั้ง
อ่ะ
power amp
ครับ
อีก หก channel
อืม
ไปคุมลำโพงกลางแหลมนะครับ
อ่า
แล้วก็มี equalizer
อืม
ที่ปรับแต่งย่านความถี่ในแต่ละย่าน
อ่า
และก็ตัดความถี่ด้วย crossover
อ่า
เซตเวทีเสียงด้วย time alignment นะครับ
อ่า
อันนี้คือในส่วนของ Sub Box ดี เอส พี
อ่าก็คือเขาจะมีตัวหน้าจอที่เป็น memory เนี่ยพี่โต้งก็คือจะเซตจะจูนตั้ง memory เอาไว้ประมาณสี่
ครับ ใช่
mem เนาะ
ครับผมตัวควบคุมตัวนี้จะเป็น
อ่า
นอกเหนือจากเอาไว้ control memory ที่เราตั้งไว้
ครับ
หรือว่า control sub แล้วเนี่ยยังมีเอาไว้เลือกแหล่ง
อืม
Input ได้อีก คือตัวนี้นอกจากเอาวิทยุของเดิมติดรถเข้ามาแล้วเนี่ยเรายังสามารถที่จะต่อบลูทูธ
อ่า ครับ อืม
Direct
อ่า
ไปที่ตัว ดี เอส พีได้ด้วยใช่ครับ
ดี เอส พีได้เลยอ่ารถสมัยเนี้ยโอเค ถ้าเป็นรถใหม่ๆ ก็สามารถต่อกับจอเดิมได้แต่ถ้าเป็นรถคลาสสิก
ใช่ ใช่
รถวินเทจเนี่ยเอาสมาร์ทโฟนเนี่ยต่อบลูทูธเข้ากับตัว
ครับผม
ดี เอส พี ตัวนี้ได้เลยโอ้แจ๋วมาก
ถูกต้องใช่ครับ
ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็น ดี เอส พี Amp นี่เป็นตัวจบเลยอ่า
ใช่ครับ
ได้ทั้งเสียงเบสแน่นๆ แล้วก็กำลังขยายดีๆ ไปทั้งลำโพงเสียงสูงแล้วก็เสียงกลางด้วย
ใช่ครับ
แล้วคันนี้ครับพี่โต้งลูกค้าปิดจบด้วยอะไรครับติดตั้งด้วยแผ่น damp
เสริมความแข็งแรงในประตูด้วยแผ่นแดมของปริซึมครับผม
แผ่น damp ครับผมก็คือข้อดีของแผ่น damp เนี่ยก็จะทำให้เวลาลำโพงทำงานเนี่ยกระชับมากขึ้น
ใช่ ไม่มีเสียงสั่นคลางในแผงประตูอะไรพวกนี้นะครับจะลดลดเสียงสั่นคลางได้เยอะ
อืม ครับ ครับผมแล้วก็ ขึ้นเทียบให้คุณลูกค้าดูเลยนะครับ ว่าประตูเดิมที่ไม่ damp กับประตูที่ damp เนี่ยช่องว่างอากาศเนี่ย
ใช่
ต่างกันเยอะเลย
ต่างกันเยอะมาก ใช่ครับใช่ครับ
ครับผมการ ที่เรา damp เข้าไปเนี่ยมันก็จะเรียบเนียนลำโพงทำงานได้ดีนะ
ถูกต้อง ใช่ครับ
ครับผมสำหรับวันนี้ก็หากท่านใดนะครับ มีรถรุ่นไหนก็ได้พี่โต้ง
ยินดีครับ Rocket Sound ยินดีให้บริการทุกรถทุกรุ่นครับผม
ทำได้หมด ครับผมก็ถ้าสนใจนะครับ ติดต่อทางช่องทางออนไลน์ด้านล่างนี้
ยินดีครับ
นี่ครับผมเดี๋ยวโทรมาที่เบอร์ไหนได้พี่
ศูนย์สอง เจ็ดเก้าสอง เก้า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  ครับ
ครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมกับพี่โต้งต้องส่งมอบรถแล้วครับผม
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ